ยินดีต้อนรับกลับมาที่ DriveLegacy ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักโลกแห่งยานยนต์อนาคต สมรรถนะและความตื่นเต้นขององค์การขับขี่ถ้าคุณชอบการอัปเดตเทคโนโลยีรถยนต์ที่ล้ำสมัยก่อนใคร ที่นี่คือบ้านของคุณและวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV ไฟฟ้าที่ถูกจับตามากที่สุด ซึ่งกำลังจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถหรูไฟฟ้าไปอย่างสิ้นเชิง นี่คือ BMW iX4 ปี สองพันยี่สิบหก iX4 คือการยืนยันว่า BMW ไม่ได้แค่สร้างรถไฟฟ้าเพื่อเป็นทางเลือก แต่กำลังทำให้ไฟฟ้ากลายเป็นหัวใจหลักของแบรนด์ หลังจากความสำเร็จของ iX3 รุ่นนี้ถูกออกแบบขึ้นใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่เพียงการดัดแปลงจากโมเดลที่มีอยู่ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเป็นรถ อี วี โดยเฉพาะผลลัพธ์ที่ได้คือรถที่ทั้งเบาฉลาดและทันสมัยกว่าที่เคย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกภาพแรกที่เห็นคือความสมดุลระหว่างความบึกบึนแบบ SUV สมัยใหม่และความโฉบเฉี่ยวที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอากาศพลศาสตร์ กระจังหน้าไตคู่ถูกทำให้เรียบเนียนขึ้น ใช้เป็นเอกลักษณ์ดิจิทัลมากว่าการรับอากาศ ขนาบด้วยไฟหน้าเลดแบบ adaptive ที่เรียวบางตัวถังมีเส้นสายที่ช่วยลดแรงต้านลม ด้านท้ายเป็นสไตล์คูเป้ SUV ให้ความรู้สึกสปอร์ตและแตกต่างอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารยิ่งชวนทึ่ง BMW เลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นพลาสติกรีไซเคิลหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงและไม้จากแหล่งที่ยั่งยืนแผงหน้าปัดโค้งผสานจอแสดงผลผู้ขับกับหน้าจอควบคุมกลางอย่างลงตัว ใช้ซอฟต์แวร์ iDrive เวอร์ชัน เก้าจุดห้า ที่ตอบสนองได้รวดเร็วและฉลาดกว่าเดิม ระบบสั่งงานด้วยเสียงและท่าทางกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ จุดที่น่าสนใจคือ Head-Up Display แบบเสมือนจริงที่ฉายเส้นทางนำทางและสัญญาณเตือนตรงไปยังทัศนวิสัยของผู้ขับ เสมือนผสานโลกจริงเข้ากับดิจิทัล เพิ่มทั้งความปลอดภัยและความมั่นใจ การเชื่อมต่อ ห้าจี ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ออนไลน์และเครื่องเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียม ทำให้ห้องโดยสารรู้สึกเหมือนเป็นเทคโนโลยีที่มีชีวิต ด้านสมรรถนะ iX4 ใช้เทคโนโลยี iDrive รุ่นใหม่เริ่มต้นด้วยรุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง กำลังประมาณ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่วนรุ่นท็อปมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีกำลังมากกว่า ห้าร้อย แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่ำกว่า สี่จุดห้า วินาทีถือว่าแรงไม่แพ้รถสปอร์ต ในเรื่องระยะทางขับขี่ iX4 ติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางสูงสุดราว หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และด้วยระบบชาร์จเร็ว ดี ซี สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบห้า นาทีหมายความว่าการเดินทางไกลไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เมื่ออยู่บนท้องถนน BMW ยังคงไม่ยอมทิ้งเอกลักษณ์แห่งความสนุกในการขับขี่ ระบบช่วงล่างถุงลมแบบปรับได้พวงมาลัยหลังและระบบควบคุมการยึดเกาะอัจฉริยะทำให้รถขนาดใหญ่คันนี้คล่องตัวเกินคาด BMW ยังใส่ระบบเสียงเร่งความเร็วสังเคราะห์ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างอารมณ์โดยเฉพาะ ไม่ได้เลียนแบบเสียงเครื่องยนต์เก่า แต่เป็นเอกลักษณ์ใหม่ของยุคไฟฟ้า ด้านความปลอดภัย X สี่ มาพร้อมชุดช่วยขับอัตโนมัติรุ่นล่าสุด สามารถขับเองได้บางสถานการณ์บนทางด่วน รถเปลี่ยนเลนเองได้ปรับความเร็วเองได้ และยังช่วยจัดการการเบี่ยงเข้าช่องทางจราจรหนาแน่น ทำให้การเดินทางยาวๆสบายกว่าที่เคยถึงแม้จะยังไม่ใช่การขับอัตโนมัติเต็มรูปแบบ แต่ก็ก้าวเข้าใกล้อนาคตไปอีกขั้น โดยรวมแล้ว BMW X สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถใหม่แต่มันคือแถลงการณ์ของ BMW ที่บอกว่าพวกเขาพร้อมแล้วกับยุคไฟฟ้า มันรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะความหรูหราความยั่งยืน และเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับใครที่อยากได้ความภูมิใจของ BMW ความอเนกประสงค์ของ SUV และอนาคตแห่งยานยนต์ไฟฟ้า X สี่ คือคำตอบ และนี่คือการเจาะลึก BMW X สี่ สองพันยี่สิบหก คุณคิดว่ารถคันนี้สะท้อนความเป็น BMW ยุคไฟฟ้าได้สมบูรณ์แบบหรือยังหรือคุณยังรอสิ่งที่พลิกโฉมมากกว่านี้ คอมเมนต์ความคิดเห็นไว้ด้านล่างเลยครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวของรถที่สร้างอนาคตในวันนี้ ที่นี่คือ DriveLegacy ที่เราจะพาคุณไปสัมผัสตำนานการขับขี่ในยุคใหม่